สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง FAY NWK ตอนนี้เราพาทุกคนมาดูคนดังนะครับ คนดัง คนดังไป คนดัง
ตอนนี้ดังแล้ว
อืม
เราใส่ข้าง
มาไปอันหนึ่งเสื้อเนี่ย
ไป
เอา
ใส่หมอธรรมดาเกินไป
โอ้ เขาเป็นคนเผาถ่านเขาเผาถ่านอีกปลายถ่านของเด็ก ไม่ไงกันหน่อยเด็ก เราจะทำการต้มไก่นะครับทุกคน
พอมึงอยากกินตรงไก่ยวนยังค่ายผัก
เออ บอแมนมันมีสมุนตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วง หั่น ไปใส่ เอามาเขาแถมมานำ เราอยู่ในขั้นตอนการ โอ้ มันต้องเสียงนี่ เสียงดังฟังชัด ไอ้ต้มไก่สู้กินนะพี่น้องเดี๋ยววันนี้แล้ว
เกียงกับเรียนนี้อยู่
ไก่เหลียงเลยนี่ว่ามันไก่ดำไก่ก็เหลียงกันแค่วะมันเป็นโรคตับบ่วะ โอ้แผนก ขั้นตอนต่อไปตำพริก ท่านดอก
ตอนนี้ผมเนี่ย
ก็แจ้งเลย ตอนนี้เรากำลังสอบ ลงหม้อ อุ๊ยเมื่อเสียงเอฟเฟกต์ ตอนนี้ต้มไก่ของเรากำลังเป็นตาแซ่บนะทุกคนนะ บัวๆเลย บ่ โว้ยต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนตัวเนาะ
ใส่หม้อก่อนนะครับผม
ใส่หม้อ อืม โอ้ บักอันนี้แหม กวนไฟทวนทวนนี่ เขาบ่ใส่เตาแก๊สเดะนี่เขาใส่เตาถ่าน ต้มไก่สุกแล้วก็จะตำบักถั่วค่ะนะทุกคน ลำละ ถั่วเราได้
ปวดหัวบ่เซา
ตามด้วยบักเขือเกีย บักเลน
ยามมื้อเช้า
ภาษาหยังนะฮือบักเลนนี่แหมภาษาเหนือบ่ภาษาหยังเลน
ได้ใส่ติ
แล้วก็ตามด้วยบักนาว เบิ่งแต่แซ่บคักพี่น้องตำบักถั่ว
แล้วก็ตามด้วยปลา
ปลา
อืม
ต้มสุก ฮะ
คุณถูกกินไหมคะ
เราไม่ถือกลิ่นนะคะทุกคน บ่แม่นเป็นลายต่างติ
ได้ไป
ช่วงนี้พยายามดมกลิ่นไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดอั่น คันผู้ใดบ่ถือกลิ่นอิหยังนี่พิจารณาเจ้าของซะก่อนอันดับแรก อย่าสิไปหาหมู่หาพวก กรุณากักตัวอยู่บ้าน สถานการณ์ช่วงนี้ แม่นหยัง ขั้นตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนยั่วตำบักถั่วนะครับ
อยู่ว่าอย่าง
โอ้ย
โอ้ยถือกินไป
กินแม่พี่น้องตำบักถั่วเตะดัง คันแม่นหนูเสริมดังแม่นนางเบี้ยว ซิมบัดนี้ซิม เป็นไดครับพี่น้องแมว อร่อยบ่ แซ่บอร่อยนัว
อยากสาดเขาป้าเด้อ
เป็นหยัง
แซ่บ
อิหยังวะ แล้วอยากสาดเข้าป่า ตำแล้วแล้วอยากสาดเข้าป่าพะนะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย อันนี้น้ำตาลเด้นี่ บ่แม่นผงชูรส
หาบาน แน่แน่
เป็นไดพี่น้อง ข้าวแลงของเราตำบักถั่ว
ฟังเสียงกบ
ตำบักถั่ว ตำบักถั่วต้มไก่ ลืมข้าว เพราะว่าทุกฉาก มาเบิ่งแนวกินบาดนี้ โอ้ย
กล่อง
เอาพี่โบนั่งดีๆ
จังสั้น
แล้วมาเด้อพี่น้องกินข้าวกัน เบิ่งแจ่วเบิ่งแจ่ว อันนี้หยัง
หนูอยากกิน มันเหนื่อย
เด้อยู่เรือนมีบ่ข้าวเหนียว ยังบ่นั่น